ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยู วันที่ 26 กันยายน 2568 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ ให้ชุดจับวิน 59 71 วิ่งรูด 9 กับ 1 เจาะ 90 95 เน้น 94 เจาะ 10 16 เน้น 13 ชุด 3 ตัว 691 แนวทางลาวพัฒนาฉบับเลขกำลังวัน 67 963
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ